ของทั้ง 6 รางวัลนี้จะเป็นของใคร เริ่ม random ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JIP CL TV อีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะ มันก็มาถึงแล้วนะคะ นั่นก็คือการประกาศผลกิจกรรมแจกขนมเกาหลีครบ 200 sub เย้ ตอนนี้นะคะก็ได้ทำการครบ 200 sub แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ตื้นตันใจมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ คลิปนี้เราจะมาประกาศผลกิจกรรมแจกขนมเกาหลี มีทั้งหมด 6 รางวัลนะคะ ดูว่าใครจะได้ไปทั้ง 6 คนนะคะสำหรับใครที่ได้นะคะ แล้วก็ทำการจัดส่งให้ในวันที่เราว่างนะคะ ก็อย่าเร่งละกันนะคะ ยังไงก็ส่งให้ค่ะ ค่ะคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้แจ้งไปนะคะ ว่าเราจะสุ่มในโทรศัพท์นะคะ แต่คลิปนี้นะคะ ขอเป็นกติกานิดนึงนะคะ ขอเปลี่ยนเป็น random เอานะคะ random ในแบบว่า Google นะคะ ก็ random นั้นจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเราทำเป็นแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้จะ random เอาเนาะของทั้ง 6 รางวัลนี้จะเป็นของใคร เริ่ม random
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการอยู่ในแอป Google แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยนะคะ ก็รางวัลที่1นะคะ ใครจะได้ไปนะคะ ได้แก่ Dancer โอ้โห MOD Channel นะคะเป็น channel ชั่วคราวนะคะ หรือว่าเพื่อนๆรักเรานั่นเองนะคะ ได้รางวัลที่1ไปเลยนะคะ เย้ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มรางวัลที่2กันเลยนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลที่2นั่นก็คือ น้องอินนะคะ น้องสาวของเราเองนะคะ in_coffee_sushi นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มรางวัลที่3กันเลยนะคะ ว่าใครจะได้รางวัลที่3ไปนะคะ และผู้ที่โชคดีนะคะ ได้รางวัลที่3ไปนั่นก็คือ นัทนะคะ น้องนัทนะคะ อายุ10ปีนะคะ อยากได้ขนมทำเองที่เป็นกล่องสีม่วงได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะคะยินดีด้วยค่ะ อย่าลืมมารายงานตัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มรางวัลที่4กันเลยนะคะ รางวัลที่4ผู้โชคดีที่ได้รับไปนั่นก็คือ one two three oh my god เฟิร์นนั่นเองค่ะ น้องเฟิร์นนะคะ เป็นเพื่อนเราเองนะคะ แต่ว่าทำไมอายุ10ปีน้องเรานี่นะ โอเคค่ะ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ เฟิร์นค่ะยินดีด้วยเพื่อนของเรา เฟิร์นคิสเลิฟทีวีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นรางวัลที่5นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มกันเลยค่ะ รางวัลที่5นะคะได้แก่น้องเฟสค่ะ น้องเฟสนั่นเองนะคะ ก็เฟสเป็นพี่หรือน้องเราเนี่ยไม่เป็นไรนะคะอย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงรางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ นั่นก็คือรางวัลสุดท้ายรางวัลที่ 6 นั่นเองค่ะใครจะเป็นผู้ครอบครองรางวัลที่ 6 ไปนะคะ ก็รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการจับกันเลยค่ะใครจะได้เป็นคนสุดท้ายนะแซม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 น้องแพทป3/2นั่นเองค่ะ เย้ น้องแพทได้รางวัลใหญ่ไปเลยนะคะ น้องแพทป3/2นะคะ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยค่ะ
โอเคค่ะก็หมดแล้วนะคะกับการประกาศผลกิจกรรมแจกขนมเกาหลีนะคะ ถ้าใครไม่ได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งเสียใจไปนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ รออีกมากมายเลยนะคะ ก็รอเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ได้นะคะ ก็อย่าลืมมารายงานตัวใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มารายงานตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะทักไลน์ไปนะคะ แต่ถ้าทักไลน์ไปไม่ตอบอีกนะคะ ก็จะประกาศผลใหม่นะคะสำหรับคนที่สละสิทธิ์ไปนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกรางวัลให้เองนะคะ ว่าใครอยากได้อะไรเดี๋ยวจะทักไลน์ไปสอบถามนะคะ ถ่ายรูปไปให้ดูว่าอยากได้อะไรในหมู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้เองนะคะจะส่งในวันที่ว่างนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ห้ามเร่งกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างเนาะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมรอเล่นกิจกรรมอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รายงานตัวด้วยนะ